บักหามบักหาม ตื่นเถินพ่อกับแม่สิไปไฮไปนาแล้วเร็ว
แม่จังยังหือก็บอกแล้วให้เอิ้นฉันว่าแป้งล่ำแป้งล่ำบ่รู้เรื่องเลย แป๊บหนึ่งแต่งหน้าก่อน
ๆเฮาอันนี้ก็กินตายแต่เหล้าบ่มีเวียกบ่มีงานบ่ให้ไปไฮไปนาก็บ่ไป
เอาแจ้งตะหนาไปหันเดิมฟังมาทำไม ไปเทหน้าไหม
ไม่ใช่แนวของชาย ไม่ใช่แนวของชาย มันไม่ใช่แนวของชาย
มาสมน้ำหนัก
จะสิล่ะหนูไม่อยากมาหน้าน่ะหนูอยากกินกระเจือน
ชายเป็นอ่ะมันไม่ใช่แนวของชายอ่ะชายไม่คล่องอ่ะชายอยากเป็นอย่างผู้เทียมมั่งอ่ะ
เมื่อยแล้วล่ะแป้งล่ำ
แป้งล่ำ
รถเป็นอย่างนี่
ไม่เห็นติดตามมันห่างตัวเนี่ย
จังสิล่ะรถกะห้างคนกะห้างห้างบ่ได้แม่ศาสตร์นี่ เบิ่งดู โอ๊ยรถห้าง
อีนี่ก็จักหยังฮือเอาแตัดตัดหน้าท่าแก้มอยี่หันล่ะจะงามมึงใดฮือ สวยที่สุดเลยจ้ะ
ไม่ใช่แนวของชาย ไม่ใช่แนวของชาย มันไม่ใช่แนวของชาย คนก็ไหว อยากเปลี่ยนชื่อเป็นยาย่าแต่พ่อบอกว่า
ถ้าเปลี่ยนเด็กตาย
เลิกทำกระตุ้งกระติ้ง วางมาดให้แมนให้นิ่ง ชายเบื่อจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แนวอ่ะไม่ใช่แนวของชายอ่ะชายไม่คล่องอ่ะชายกดดันนะคะคุณพ่อ
อุ้ย หมู่บ้านนี้น่ากลัวจังเลย มีผีปอบอาละวาดด้วย น่ากลัวที่สุดเลยอ่ะโอ้ยน่ากลัวมากอ่ะ ปิดคอมนอนดีกว่า
เป็นไรอ่ะ
รถเป็นอะไรอ่ะ
เอารถเป็นไร
เป็นไรอ่ะ รถเป็นไรเนี่ย
คิดตามว่ารถเป็นอะไร
ดูสิ นี่มันค่ำแล้วนะ บ้านคนก็อยู่แถวไหนก็ไม่รู้
รถเก่าไปไหมเนี่ย
โอ้รถเป็นไรเนี่ย
ลงมาเข็นมาเข็น เอาลงลงลง
สงสัยเราไปต่อไม่ได้แล้วแหละเราต้องอยู่ที่นี่แหละ
เข็นไหมเนี่ย ลงมาก่อน
เซ็งมากเลย
พี่โพ
รถเก่ามาก
รถอะไรเนี่ยเอามาให้ก็เก่าเก่าเว้ย
นักศึกษา
รถคันใหม่กว่านี้ไม่มีหรอกแก
นักศึกษาทุกคนครับเงียบๆครับนักศึกษาทุกคนครับเงียบๆเงียบๆครับเข้าแถวครับเข้าแถว นักศึกษาครับ
เข้าแถวทำไมคะร้อนร้อนร้อน
โอ้พอดีทางมหาลัยนะครับนักศึกษาครับมหาลัยได้ให้รถคันนี้เรามาครับมันเก่ามากครับ
งบน้อยอ่ะ
งบน้อยเรามีเงินน้อยครับออก
ร้อนอาจารย์คะ
ผม
ไหนว่าจะเอาไรมูซีนมาคะ
โอ้ลิมูซีนไม่ได้ครับลิมูซีนอันอธิการบดีเอาขับไปจีบสาวครับ เออพอดีอาจารย์เห็นบ้านหลังนั้นเดี๋ยวอาจารย์
เราจะพักตรงไหนอ่ะ
ไง บ้านเดี๋ยวอาจารย์ไปถามบ้านหลังนั้นก่อนนะ
ร้อนน่ะจะนอนที่ไหน เฮ้ยบ้าน
มีผู้ใดอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมครับ มีผู้ใดอยู่ไหม
โอ้ยมาเห็นหนังกันเลย
โอ้ไปไปขอค่ายบ้านทั้งนาครับ
โอ้ มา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 เข้าหน่อยนะ
มีไก่ต้มไหม
โอ้ยมามาก่อนมาก่อน
เด้อรบกวนนะ
เฮ้ยวันนี้เขานอนอีกก่อนละซูมือเขาค่อยไปไหมนี่ขึ้นโทรศัพท์
มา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 
กินมาบ้านเก่าจังนอนไม่หลับ
บอกมันไม่มีจุดอ่อนเลยหรือไงอ่ะ มันต้องมีสิ
เป็ดไก่บ้านฉันหายไปทั้งคอก
หัวฉันก็หายเมื่อคืนนี้น่ะ
ทำยังไงบ้านเราทำไมเป็นแบบนี้
ไม่ใช่หัวไม่ใช่ปอบมันกินหัวฉันไปแล้วเหรอ
ควายบ้านมันก็หายไปทั้งตัวเมื่อคืนน่ะ ทำยังไงอ่ะ
ตายแล้วบ้านเรามีปอบด้วย
ควายบ้านกูหาย
ควายบ้านเรามันแปลกๆแล้วนะ
เดี๋ยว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 
ว้าว มึงคิดผิดแล้วล่ะ
มึงเสร็จกูแน่
ใครโทรมาเนี่ยทำไมไม่เอาเหรอหนีปอบอยู่แค่นี้นะ ต้องสวยก่อน สวยละ หนีปอบอยู่อ่ะแต่ตาดีกว่าหนีปอบอยู่นะอี
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน ไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอก ไม่มีจริงๆ
โอ้ยโอ้ยเหนื่อยมันใครทักมาเนี่ยมีปากอยู่ฉันปวกนี่ โอ๊ยอะไรเนี่ย
พี่เว้ย
โอ้ยเมียเอ้ยอาบน้ำอยู่เกือบเสีย
กูเสามแล้วสามแล้ว
นี่ไม่จ่าเท่าไหร่วะ
สี่ศูนย์ครับ
โอ้ยเป็นไงตอนเล่น
ไอ้ยิงบ้างกาก
ตอนเล่น
มึงเอาเรื่องเก่ามาพูดทำไมวะ
ไปไปเล่นน้ำไป
ไปไปเล่นน้ำกัน
โอ้ยเหี้ยเล่นจริงเหรอ ดีนะ
ลงก่อนเลย
เฮ้ยมึงลงก่อนเลย
เฮ้ยมึงลงก่อนนะ
ถอดถอดถอดไอ้กูเก็บเสื้อให้มามามา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ถอดดิมึงเนี่ย
สามสี่เฮ้ย
โอ้ยแม่งมันเป็นเทปที่ถ่าย
ไม่ถอดได้ไหมเว้ยไอ กุญแจรถกูอยู่ไหนมะ กูเดินมานี่หว่า ไม่ใช่เขาไม่ใช่แค่ไหน ไอ้เหี้ยรีบลงมาดิ
เย็นเหลือเกิน
เดี๋ยวทำอะไรอยู่ อะไรว่ายน้ำ
ดูอะไรหรอ
ดูดูผู้ชาย
ขอได้ปะ
เออฉันยกให้
หนาวเว้ย
แก้วจะกอดทำไม จะเล่นกับเพื่อนนี่มากอดทำไมเนี่ย
กอดอะไรกอดวะ ไปหน่อยไปด้วยสิครับ
ไปด้วย เอา พวกมึงไปกันหมดแล้วข้างหลังไป ผีบ้า ช่วยกูหน่อยเอากูด้วยเอากูด้วย
มึงจับตาผัวกูมันมา
กูไม่ได้โจก กูสิบอกมึงมากูไม่ได้โจกหรอกตับผัวมึงน่ะแต่กูซ้ำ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 ผัวมึงแล้ว
เป็นอะไรไอ้เป็นอะไร เป็นอะไรตื่น ฉันฉันฝันว่าฉันเห็นปอบ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตื่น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  น่ากลัวมากเลยเธอ
เป็นยังไงอะ
เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านร้าง
โอ้ยแกฝันร้ายไม่เป็นไร แกฝันร้ายแกฝันร้ายนะพอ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 
กลัวเลย
เหงื่อแตกหมดเลยอะ
นี่หรือความฝัน
ไม่ใช่แนวของชาย ไม่ใช่แนวของ
แป้งล่ามรถมันเป็นอย่างนี้
มันไม่ใช่แนวของชาย
เฮ้ยมันไม่ติด
สามสองหนึ่ง action
ชายเป็นลูกกำนันเชียงตำบลเมียงชายแดนเขมรชายเอ็มติดแพทย์มาชอเชอแสงออถึงพนมเปญพ่อบังคับชายเดินแรกชายว่าไม่เมนชายชอบงานเว้นชายอยากเป็นดีไซเนอร์หรือก็ครูฝึกแดนเซอร์แต่พ่อ
ล้มตายเลย
ไม่อยากชายเป็นมันไม่ใช่แนวของชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยสูเจ็บ
บอกให้มันตั้งซิว่าเจอ
หยุดแล้ว
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว หยุดแล้ว